สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ Jo Grander Fishing นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์มาตกปลากันนะครับ
แต่ไม่ยอมมา
วันนี้ผมก็มาอยู่บ่อ JJ นะครับ ที่นี่ก็ บ่อครูผมเลยครับวันนี้จะเอาคันเบ็ดชุดใหม่มาลองนะครับ นี่ รอก Aldebaran BFS นะครับ แล้วก็ คัน Shimano Zodias อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาหมาดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลองกันที่บ่อ JJ นะครับ
น้องพม่า
unbox กันเลยครับ
ช่วยหน่อยบอกไอ้สัตว์เวลามันมีลูกน้องพม่าเก่งก็บอก
ตัวรอกอันนี้ถุงรอกผมซื้อมาเองนะครับ
ว่าคนขับแล้วมาให้ผมช่วย ด่าให้มึงฟังเลยไอ้เหี้ย มันขับรถเบนซ์ไอ้ทะเบียน 4,000 หรือ400อะไรบ้าง
นี่ครับ
4,000 มั่งทะเบียน4,000เบนซ์สีดำ
ดูครับ เล็กมากครับ มาเปิดซิงที่บ่อ JJ นะครับเดี๋ยวมา test ดูครับว่า
ก่อนเนี่ยมันเป็น 4,000 ทะเบียนมันน่ะ เบนซ์สีดำอ่ะ
รอก Aldebaran BFS ตัวนี้เป็นปี 2016 นะครับตอนนี้มันมีปีใหม่ออกมาแล้วนะครับ
400ที่มันมาจอดที่นี่ทำไมไม่รู้เรา ไอ้คันก่อนมันนะสีดำอ่ะ
แต่ผม
ไม่ใช่ทะเบียน 2 4 4 เนี่ยทะเบียน4,000
ชอบตัวนี้มากกว่าครับ ใครชอบ 2022 ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ
ก็ไม่รู้ละไอ้คันก่อนอ่ะ ทะเบียน4,000อ่ะ ที่มันมาตกทีแรกเลยอ่ะที่จะไม่เคยเข้าไปสู้กับมันเนี่ย ขับเบนซ์คันนั้นมาทะเบียน 4,000
ตกคู่กับคันโซเดียนนะครับ คันนี้ก็ เป็นคัน
เออ
2ท่อนต่อโคนนะครับ
ใช่แต่ไอ้คนเนี้ยเป็นคนทำใหม่ เออหินมันทำมันบุกเบิกไว้แต่มันไม่ทำ เออแล้วไอ้คนใหม่ที่มาทำมันเจ๊งแล้วก็ไปแล้วอยู่สปปแล้วเจ้าต่อใหม่แล้ว คนที่เลิกไปอ่ะคราวที่แล้วอ่ะ
นี่ครับ ป้ายยังไม่ได้แกะเลยครับ
เปิด
มาเปิดซิงที่นี่เลยนะครับ
ไปแล้วก็อยู่สปปมันเปิดให้
คันต่อ
แล้วอีกคนใหม่ เออไอเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรเขาขาวหน้าตาดีๆหน้าขาว เนี่ยประวันนี่มันมามันให้ที่กุ้งมัน เออเขาว่าเป็นลูกบุญธรรมแต่ไม่รู้จักชื่อมันชื่ออะไร ถามแบงค์ถามทะเบียนแล้วไม่หมด ถามในแบงค์ไม่หมดอ่ะ ทำแบบไหนไม่หมด
ไม่ถูก นี่ครับคันต่อโค้งครับเนี่ย Shimano Zodias Weight 62 ครับ BFS นะครับ ก็เป็น weight พวกคอปักตี เท็กซัสผมซื้อมาในงานนี้แหละครับงานเท็กซัสงานคอปักผมจะมาเล่น2งานนี้แต่ก็ถ้าตีพวก ปลายางตีกระดี่ก็น่าจะตีได้ครับเพราะมันเป็น ชุดตีเหยื่อเบาอยู่แล้วครับรอก spool ตื้นนะครับนี่รอกจะเป็นรอก spool ตื้นนะ สายเสยยังไม่ได้ขึ้นเลยเดี๋ยว มาขึ้นสายก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันบ่อนี้ก็ครบวงจรครับมีทั้งบ่อตกกุ้งมีทั้ง บ่อบุฟเฟ่สองสามบ่อเลยนะครับแล้วก็จะมีบ่อตกเล่นวันนี้ผมก็จะมา test คัน test รอกนะครับ ที่บ่อตกเล่น โอเคครับเดี๋ยวมาฝากติดตาม Jo Grander Fishing ด้วยนะครับเดี๋ยวไปขึ้นสายรอกกันก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ สัมผัสแรกที่ผมจับนะครับเบามากครับ สมราคาจริงครับนานานักตกปลาน่าจะรู้ครับชุดนี้มัน เท่าไหร่ก็เป็นชุดที่แบบ limited เลยครับ จับคู่ได้สมน้ำสมเนื้อมากครับในชุดนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นสายแล้วสายที่ผมใช้ในรอกก็เป็น PE 0.8 นะครับ สายเล็กครับ ก็เดี๋ยวผมมาต่อช็อคกันดีกว่าครับ ช็อคที่ผมใช้ก็เป็น20 ปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อช็อคกันก่อนนะ ต่อช็อคก็ง่ายๆครับ ขอกินน้ำแป๊บ บ่อที่นี่ผมก็ไม่ได้มา อยู่2 ปีแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนไปเยอะครับ นี่ก็เป็นบ่อคูเลยครับ ตกปลากระพงตัวแรกก็ที่เนี่ยแหละครับ นี่ต่อช็อคเรียบร้อยเก็บสาย เกิน
พี่ครับดูก่อนได้ยังครับ
เนี่ย
ได้ยังครับ
วันนี้บอกก็คนเยอะนะครับ ธรรมดาครับวันหยุดครับ เรียบร้อยครับ ชุดปลายสาย ผมจะเปิดด้วยเหยื่อปลั๊กเลยนะครับ เตรียมมาเพื่อขอปลั๊กงานนี้ ปลั๊กตัวเก่งนะครับ นี่ เรียวกิ 45S สีชมพู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ว่าจะเทสคันผ่านไหม ฝากกดติดตามนะครับ joGrander Fishing นะครับ อย่าลืมนะครับ joGrander Fishing นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกัน น้าผมขอยืมครีมหน่อยได้ปะครับ ขอบพระคุณครับ ว้าว <laughs> หมายแรกเปิดกล้องไม่ทัน ตีก็ดี3 กรัม ดีมากเลยครับ Aldebaran
ตอนหลังมาก็เลยขยับลอกเป็นพวก
โดน ยกก็ดี action คันครับ action คัน ยอดมาก เข้ามิดเลย โดน เข้าปาก ไซส์เล็ก ไซส์ปลาบุฟเฟ่เลย มากดให้ คอปักจริงๆชุดนี้คอปักแน่นอน หลุด กินข้าวก่อน
ครับวันนี้ครับที่มาเทคันนะครับ Shimano Zodias กับ Aldebaran bfs นะครับ อันนี้ก็ชอบมากนะครับชุดนี้ พอปักมันสะใจเลยครับ เสียงเวลาปลาลากก็จะมีเสียงครับ อันนี้ก็ถือว่าตีได้ทั้งวันครับมันเบาครับ ก็เดี๋ยว ฝากกดติดตามด้วยครับ Jo Grander Fishing นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปตกปลาอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยครับนี่ก็บ่อเจเจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์บ่อไว้ให้นะครับที่นี่ก็มี ทั้งบุฟเฟ่บ่อ A บ่อ B แล้วก็บ่อตกกุ้งแล้วก็จะเป็นบ่อตกเล่นข้างหลังผมนี่นะครับ ทิ้งลิงก์เพจเจเจไว้ครับโอเคครับฝากกดติดตามด้วยครับเดี๋ยววันนี้ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ